โอเคครับหายละเมื่อกี้มันกระพริบ
อ่า
ว่าไงนะเพิร์ท
ก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เราจะมาอวดฟีเจอร์ต่างๆของเจ้าซัมซุงกัน
ถูกต้องครับผมแล้วช่วงนี้เป็นช่วงเวลาตอนกลางคืนด้วย งั้นเราเริ่มเกริ่นถึงแบบ
อ่า
เวลาประมาณนี้ดีกว่าช่วงมืดๆเนี้ย เพิร์ทเป็นคนชอบแบบช่วงชอบใช้เวลาตอนกลางคืนไหม
จริงๆชอบพี่ผมชอบมากเลยนะเพราะว่าแบบ เป็นคนเกลียดแดดด้วยถ้าแบบโดยธรรมชาติ ส่วนใหญ่ไลฟ์สไตล์ส่วนใหญ่สมมุติถ้าไม่ได้โดนบังคับจากการทำงานนะก็จะชอบอยู่กลางคืน <laughs> อยู่กลางคืนไปเที่ยวกลางคืนแบบเที่ยวกินตามเยาวราชอะไรที่ผมชอบ
อืม
อ่ะแล้วอย่างพี่อะ
พี่ก็ ถ้าพูดถึงกลางคืนก็ต้องรถติด
รถติด
ร้านอาหารตอนกลางคืนที่แบบเป็นวิวสวยๆอย่างนี้หรือว่า
อ่า
ร้านนั่งชิล
แบบชิลๆเลย
ใช่แล้วก็แบบอ่ะเตียงนอน
ถ่ายรูปสวย
ประมาณนี้ เราลองหาแฟนคลับไหมว่าแบบถ้าพูดถึงตอนกลางคืนเขาคิดถึงอะไรบ้าง
ๆได้ เดี๋ยวพี่แป
เราจะได้อ่านคอมเมนต์ด้วย
นคุมคอมเมนต์ต่างชาติไปฮะเดี๋ยวผมคนไทยเอง
แต่พี่อ่านคอมเมนต์ไม่ได้
ของผมมันขึ้นมาทีละหนึ่งอ่ะ หุ่นดีทำให้คุณประหม่าคุณแปนฮะเขาเขียนแล้วเนี่ย
งั้นฝากน้องเพิร์ทคุมเรื่องคอมเมนต์ได้ไหมครับเพราะว่าของพี่เหมือนพี่เป็นคนจอยมั้งมันเลยแบบไม่ค่อยเห็น
เอาใช่นะฮะ อ่าอดูปากก้า อัง กาลาโจ ใช่ไหม
แล้วตอนนี้พี่ขอเลือกฟิลเตอร์บ้างไม่ยอม
เออผมใส่บ้างดีกว่า วันนี้เรามาแบบชิวๆนะฮะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา สวัสดีทุกคนนะฮะ 9,000 คนนะครับผม
นี่ โห โคตรซีด
นี่เราก็จะมาอวดฟีเจอร์กันหนวดเท่ๆของเรานะครับ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ด้วย
เมื่อกี้พูดถึงอะไรนะฟิลเตอร์ปะ
ใช่ใช่
งั้นเราขออวดสรรพคุณสิ่งที่เราจะมาขายวันนี้เลยแล้วกัน
ได้
เพราะว่าสิ่งที่เรามาวันนี้เราใช้เครื่องนี้ไลฟ์ด้วยก็คือ Samsung Galaxy S22 Ultra นั่นเองครับผม ก็ถ้าเราพูดถึงช่วงแบบช่วงเวลาตอนกลางคืนอะไรแบบนี้ ก็อยากจะแบบพูดว่าแนะนำให้ทุกคนน่ะลองเลือกที่ออกไปใช้เวลาตอนกลางคืนบ้างเพราะอย่างแปรเนี่ย แปรชอบออกไปตอนกลางคืนเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นภาพเราเห็นแสงไฟที่แบบตอนเช้าเราไม่มีทางเห็นแน่นอนเลย อย่างแบบพวกวัดวาอารามอะไรพวกเนี้ยตอนกลางคืนก็จะเปิดไฟสวย
ซึ่งกล้องเนี่ย อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกคนเชื่อว่าทุกคนมีปัญหาอยู่แล้วแหละว่าภาพสวยปุ๊บเราอยากเก็บเป็นความทรงจำ
เยาวราชเลยเนี่ย
แต่ถ่ายยังไงมันก็ไม่สวยเหมือนที่ตาเห็น ใช่ไหม
ใช่เลยพี่
โอเคครับ
<laughs> อ่ะจริงๆอย่างผมมาชอบตอนกลางคืนนะคือแบบพวก เยาวราชเลยเนี่ยอย่างเยาวราชก็จะมีไฟใช่ไหม
อืม ครับ
ซึ่งสมัยก่อนน่ะกล้องมันไม่ได้เท่ากับสมัยเนี้ยอย่าง S22 ที่เราลองกันไปสะพานพุทธอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเราเก็บแสงอะนะครับ แสงแม่งชัดมาก ถ้าใครได้ลองนะจริงๆอยากให้ทุกคนที่แบบดูอยู่อะไปลองกัน
อืม ก็ เอาจริงๆนะพี่ก็ชอบแบบอายาวราชเพราะว่าแสงไฟมันสวยอันนี้เราพูดถึงเรื่องแสงสีเนาะสะพานพุทธเพราะว่านั้นที่เราไปถ่ายกันก็สวย
อ่ะ
ใช่ไหม
ถ้าใครได้เห็นนะที่แบบดูคลิปเราไปกัน
ใช่แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็รู้สึกว่าแบบ เราอยากจะเก็บภาพเนี้ยไปให้แฟนคลับเราดูบ้างเพราะว่าก็อยากแชร์
อ่า
moment สวยๆงามๆบ้างแต่ มือถือมันไม่ค่อยอำนวยไงเมื่อก่อน
อือฮึ มีอะไรที่ชอบอีกไหม ถ้าของผมนะ
ลอง ลองช่วยกันพิมพ์มาก็ได้ครับผม moment ตอนกลางคืนที่ชอบมีอะไรบ้าง
เออ เขาบอกว่าพี่แปนหล่อมากค่ะ
ครับผม
บอก love you พี่แปน จุบุจุบุ
ไม่มีคนไทยเลยเหรอ
โทษโทษโทษ เพิร์ดหัวใจหัวใจหัวใจฮะ มีใครได้ใช้เจ้า S22 เนี่ย เนี่ยลองพิมพ์มาบอกกันหน่อยเดี๋ยว สวัสดีจากมาเลเซียนะฮะ ครับผม อีกอย่างที่ผมชอบนะพี่แปน
ครับ
คือเลนเจ้าเลนซูมเนี่ยไอ้ครั้งที่แล้วที่เราอยู่กันที่เขาเรียกหอศิลป์ไหม แล้วถ้าสังเกตจากตาเราแล้วผมมองพี่
อ่าใช่ใช่
คือพี่อยู่คนละฝั่งกับผมเลยนะ แต่ไอ้ S22 เนี่ย
ครับ
เวลาซูมทีแล้วเห็นแบบแล้วมันประมวลผลออกมาตอนสุดท้ายอ่ะ ภาพโคตรชัดเหมือนถ่ายอยู่ข้างหน้าเนี่ย เอาจริงเหมาะกับคอนเสิร์ตใครเป็นแบบสายเกาหลีเวลาไปดูคอนเสิร์ตไปดูคนที่ตัวเองชอบแบบนี้ฮะแล้วอยู่บนเวทีแบบเนี้ย
อ่าใช่
รับรองว่าชัดแจ๋วแน่นอนตอบโจทย์แน่นอน
ครับผม แล้วก็อยากจะบอกว่าไอ้ที่เราเกริ่นกันว่าเนี่ยช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมันสวยอย่างงู้นสวยอย่างนี้ ก็เลย <coughs> รายติดต่อ ก็เลยอยากจะบอกว่าเจ้า
ใช่ใช่ป่ะเนี่ย
Samsung Galaxy S22 เนี่ยมันมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Night Mode ครับผม ก็คือแสงน้อยแค่ไหนเจ้าเครื่องนี้มันไม่กลัวเลยครับผมเพราะว่ามันถ่ายเก็บได้ทุกแสงไม่ว่าจะแสงมากแสงน้อยเอาอยู่หมดจริง
อืม ครบแน่นอนฮะ
ๆใช่ครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าคมชัดสุดๆแน่นอนครับผม
เรามาอ่านคอมเมนต์ไหม
ก็สามารถดูได้ตามที่ ซัมซุงเขาลงรูปหรือว่าตาม one day trip ของพวกเราเนาะที่แบบเราไปถ่ายกันที่สะพานพุทธอะไรพวกเนี้ย
อืม
คือภาพออกมาคือแบบสวยมากเหมือนใช้กล้องใหญ่ถ่ายเลย
แล้วมันมีหลายหลาย feature แบบใหม่ๆมาเล่นสนุกเลย
ใช
เพลินๆเลย
่ เอาจริงๆนะถ้าสมมติว่าใครได้จับจองเจ้าเครื่องนี้แล้วนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าสมมติมีเลนส์คูณ100แล้วเนี่ยลองยกตัวอย่างกันมาหน่อยว่าจะซูมดูอะไร
แล้วถ้าเป็นพี่พี่จะซูมดูเลยครับ
พี่เลือกที่จะซูมดูพระจันทร์ครับผมถ้าวันไหนพระจันทร์เต็มดวงโอ้โห
อ่า ใช่ไหม ปกติเราถ่ายเราไปไกลๆนะนี่ซูมแบบร้อยเข้าเห็นกระต่ายอยู่ด้วย
ใช่มันสวย กระต่าย
กระต่ายพระจันทร์
อยู่บนดวงจันทร์เนาะ
<laughs> เออ ครบเลย
แล้วเห็นเพิร์ลก็บอกว่าเพิร์ลชอบอะไรอีกอย่างหนึ่งบ้างไอ้เจ้า S Pen เนี่ย
อ่ะชอบอันนี้ผมชอบมากครับ S Pen คือมันไม่ใช่เป็นเอาไว้เขียนได้อย่างเดียวนะ คือเวลาเราสั่งการแบบเราจะถ่ายรูปอ่ะนี่มันทำแบบนี้ครั้งนั้นพี่เป็นคนทำไหม
อืม ใช่
ใช่ไหม
ที่จำนี่ S Pen ไม่ใช่แค่ปากกา แต่ยังเป็นรีโมทสั่งการได้ด้วย
แล้วผมอยากจะโชว์เลย เฮ้ย ไปได้ว่ะ
ไม่ว่าจะกดถ่ายรูป เปลี่ยนโหมด
เออ
ซูมเข้า หรือซูมออก
นี่หมุน เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลย นี่อันนี้ผมใช้จริงๆอะดูดิ เอามาจากเครื่องนี้
เอาจริงๆมันเหมือนไม้กายสิทธิ์แหละใช่ไหมล่ะ
ทำได้ทุกอย่างนะแล้วเวลาเขียนนี่แบบโอ้โหโคตรลื่นอ่ะ
คืออย่างเงี้ยยกตัวอย่างเลย ว่าแบบใช้จริงก็คือแบบ2-3 วันก่อนอย่างเงี้ย คือตอนกลางคืนปุ๊บเราจะทำการบ้านกับบทหรือว่าเราจะเขียนอะไรพวกนี้ใช่ไหม ห้องนอนพี่ไม่มีปากกาไม่มีสมุดด้วย
หมึกหมด
จะสั่งแอปจะสั่งแอปพลิเคชันอื่นปุ๊บมันก็รู้สึกว่าแบบ เสียเวลา passion เรามาตอนเนี้ย ลืมไปว่ามี S Pen พอนึกขึ้นได้ปุ๊บโหสบายเลยปากกาไม่ต้องหมึกไม่มีวันหมดแล้วยังมีทั้งไฮไลท์มีทั้งปากกา แล้วก็เขียนลงโน้ตได้เลยชิลมาก
คือแม่งจำเป็นนะกับคนแบบที่รีบๆแบบเนี้ยพอมีไอเดียมาใช่ไหมอย่างเราท่องบทแต่เราเป็นนักแสดงอะเนี่ยเวลาเขียนอะไรอะสำคัญมากนะครับหรือว่าใครแบบมีไอเดียเฮ้ยหาปากกาไม่เจอชิบเป่งแล้วอะไรเนี่ย นี่เจ้า S Pen แม่งช่วยเราได้จริงๆครับ
อะไรนะครับน้อง
อย่างที่บอกไปไงว่า S Pen เนี่ยมันจำเป็นกับแบบชีวิตพวกเรามากๆอย่างเราเป็นนักแสดงอะเนี่ยการเขียนบท
ใช่ครับ
ออกแบบเสื้อทุกอย่างให้แบบเออมันครอบคลุมจริงๆอะ
อือหือ ใช่แบบเอาตรงๆนะ พี่คิดว่าพวก inspiration หรือว่า passion ในการทำงานแต่ละคนอะมาไม่พร้อมกัน
อืม
ถ้าบางคนมาตอนที่แบบครอบครัวไม่อำนวยแบบไม่มีสมุดไม่มีปากกาปุ๊บจำใส่หัวเดี๋ยวก็ลืม
อือฮึ
พอมี S Pen ปุ๊บตอบโจทย์ทุกอย่างเลยมีกระดาษมีปากกาให้อยู่ในตัวมันเองเลย
ถูกต้อง นี่
แล้วก็มีเจ้านี้ด้วยนี่ไอโหมดอะไร AR Doodle อ่ะ
อ๋อใช่อันนี้ผมก็ชอบคือมันจะเป็นฟีเจอร์ที่เอาไว้เขียนเล่นได้ครับอยู่ในกลางอากาศได้เลย คือแบบสมมุติถ้าเราอยากจะเนรมิตตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงแบบเขียนชื่อพี่แปนอยู่บนหัวแบบนี้ให้เป็นตัวหนังสือขึ้นมาเป็น AR Doodle ให้เป็นโหมดของมันคือโคตรสนุกพี่ที่ครั้งนั้นผมไปลองอ่ะถ้าใครเห็นนะจากคลิปที่ผมไปลองมา
อืม แล้วก็ยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เรียกว่า Live Message ที่วันนั้นเราเขียนกันน่ะ คือต้องบอกว่ามันเอาไว้สำหรับเวลาเราเขียนคล้ายๆจดหมายนั่นแหละ
อือฮึ
แต่มันคือยุคนี้แล้วไงแถมมันยังมีลูกเล่นคล้ายๆแบบว่าไปปุ๊บเล่นพลุตามมาอะไรก็ตามแต่มันคือเพิ่มความสวยงามแล้วก็ทำให้ผู้รับเนี่ย
อืม
รู้สึกว่าแบบเราตั้งใจที่จะทำมันจริงๆได้รับสารที่เราสื่อให้จริงๆมันก็คือ
อือฮึ
ฟีเจอร์ที่เรียกว่า Live Message นั่นเองครับ
เรามาอ่านคอมเมนต์หน่อย เฮ้ย
ได้ขอคอมเมนต์ค่ะ
ของพี่ขึ้นไหม
ขึ้นที่ขึ้นทีละหนึ่งอ่ะ
เหมือนมันต้องสไลด์ขึ้นพี่
ขึ้นทีละหนึ่งปะ
ใช่ เอ้ยของผมมาขึ้นสองอะ
การสั่นของกล้องดีไหมคะ หาไม่ทันละ ดีครับผมโหมด Super Steady ดีแน่นอนครับผมความจริงมันดีมาตั้งแต่รุ่นก่อนๆแล้ว แล้วผมเชื่อว่าการที่ย้ายรุ่นเนี่ยทุกๆอย่างมันดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับผม
แต่นี้แค่แบบ เออ พี่นอนกี่ทุ่มกันนะฮะปกติก็นอนดึกๆครับเอาไปถ่ายรูปกับเจ้าซัมซุงมา
ใช่ครับผม เอาตองนอนกี่ทุ่มอยากรู้
ถ้าช่วงนี้เหรอช่วงนี้มีออกกองก็4 ทุ่ม5 ทุ่มถึงบ้าน
อ๋อ
ประมาณนั้นแหละไม่ดึกกว่านั้นเลยเดี๋ยวตื่นไม่ไหว ผมปกติก็สวดมนต์ก่อนนอนนะครับพี่
ดีแล้วครับน้อง แต่ความจริงพอมี Samsung Galaxy S22 Ultra เนี่ย พูดถึงมันเปลี่ยนชีวิตตอนกลางคืนเราเหมือนกันนะ
อืม
แต่เวลาออกไปข้างนอกรู้สึกว่าแบบเป็นคนติดกล้องมากขึ้นแบบเก็บความทรงจำหลายๆอย่างลงไปในโทรศัพท์มากขึ้นจริง
อยู่เลย ผมรักซัมซุงมากฮะตั้งแต่ได้ลองจับซัมซุงมานี่คือผมหลงรักทุกๆรุ่นแล้วก็จะมีฟีเจอร์ใหม่แบบมาทุกปีนะ นี่ถือปากกาติดเลยเท่เลย
ๆครับผม เอาความจริงเราก็อยากจะให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากให้ทุกคนที่ดูไลฟ์เนี้ยเราก็อยากจะบอกต่อว่าประโยชน์ของมันแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะครับผม
อืม
หรือว่าไปลองถ้าผมมีเพื่อนมีก็ลองของเพื่อนก็ได้รับรองว่าติดใจแน่นอนครับผม
อืม ครับผม วันนี้ก็อยากให้ทุกคนติดแฮชแท็กนะ เป็น Galaxy S22 X Perth Plan นะครับ หรือว่า hashtag Perth hashtag Plan นะฮะ hashtag Galaxy S22 TH นะครับผม ก็สามารถเข้าไปดูในนั้นได้ว่า จะเป็นยังไงสรรพคุณต่างๆที่คนมาเขียน เข้าไปแฮชแท็กแล้วก็บอกเราก็ได้ว่าชอบเครื่องสีอะไรชอบโหมดอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปอ่านกันนะครับ
อ๋ออันนี้คือ ใบ้เรื่องกิจกรรมเลยป่ะเนี่ย
บายบายบายนี่ใบมานิดๆให้ไปติดก่อนไงก่อนที่เราจะเข้ากิจ
อ๋อ บอกใบ้ไว้ก่อน
ใช่
ความจริงถ้าสมมุติว่าใครอยากรู้ว่า เจ้า Samsung Galaxy S22 เนี่ยมันมีฟิลเตอร์เยอะแค่ไหนหรือว่าเก่งแค่ไหนเจ๋งแค่ไหนเนี่ยก็สามารถไปดูเพิ่มเติมในคลิปไอ้ One Day Vlog ของพวกเราได้เลย
ใช่
เพราะว่า คือแบบ มันมีครบจริงๆวันนั้นน่ะแล้วก็เราก็มีถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากได้รูปสวยๆของเราที่ไปถ่ายเก็บกันวันนั้นน่ะ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆให้เหมือนกันแต่ว่าก็เดี๋ยวอุบไว้ก่อน
คือเราลองทุกฟีเจอร์ให้นะ
เดี๋ยวพอถึงเวลาอันสมควรแล้วจะให้เพิร์บอกกติกาดีป่ะ
ได้เลยจัดไป
ได้ครับ ต้องฝากเพื่อนอ่านคอมเมนต์แล้วแหละเอาจริงๆเพราะว่าพี่ขึ้นทีละหนึ่งแล้วแบบทุกอย่างมันรันไปไวมาก
ประเด็นผมอ่านไม่ออกเลย ตรงนี้นะ อ๋อไม่ love you แล้วฮะ อ่านเม้นน้องที ออตเอ็นกรีนนะฮะ บราซิล I love you so much
Love you from Myanmar ฮ่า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 
เซมาเฮาอา บิกัต Do you have any project together? นี่ right here.
เดี๋ยวพี่พาดูห้องพี่
<laughs> โอเค ผมยังอยู่ที่ไหนเนี่ย คล้ายๆกันเลยนะ <laughs> แล้ว <laughs> อยู่ดีก็ไปนั่งในห้องน้ำนะ เสียงมันก็ก้องไงเป็นโถ <laughs> ฟังไม่ค่อย
ให้ออกไปหาเวลา
เอามา
ได้
ออกมาดิ
งั้นพี่ออกไลน์พี่เลยนะ ไม่เสียงมันสะท้อนอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
เอาไม่สะท้อนเหรอ ผมปิดเสียงของผมไหม
เนี่ยแล้วผมก็ปิดของผม นี่ไง
อ๋อใช่
ใช่ไหม
บริหาร ผมวางกล้องผมได้ไงอยู่
นี่พี่แปนมาเร็วมาก อยู่ดีก็ข้ามเวลามา นี่แมสเสจ
แม่ของพี่
พี่ขึ้นทีละหนึ่งนะไม่
นี่ไงผมอยู่ข้างล่างดีไง
<laughs> เรามาอ่านกติกาเลยไหม
ได้
เอา
อ่านเลยเราเป็นคนอ่านอยู่แล้วนี่
เสียงไม่ตีนะ ตีเหรอ
ตี
มันปิดเสียงไม่ได้มันปิดไลฟ์
ได้
โอเค
ผมปิดไลฟ์ครับ
กติกานะครับ ง่ายมาก คือหนึ่งเลยเนี่ยเขาให้ถ่ายวิดีโอลองใช้เครื่อง Samsung
อือฮึ
S22 ซีรีส์นะครับ ที่ร้าน Samsung Experience Store หรือว่าสาขาใดก็ได้โดยโชว์ฟีเจอร์เด็ดๆ พร้อมบอกความประทับใจหลังได้ทดลองในฉบับของคุณนะฮะ ความยาวไม่เกิน1 นาที
ครับผม
2นะครับโพสต์วิดีโอของท่านไปยัง Twitter หรือว่า TikTok นะครับ ส่วนตัวของท่านโดยเปิดโพสต์เป็นสาธารณะตลอดระยะเวลากิจกรรม
อือฮึ
3 ติด #GalaxyS22TH นะครับ #GalaxyS22XPerthPlan นะครับ แล้วก็ #Perth หรือว่า #Plan นะฮะ
ครับผม แล้วก็สุดท้ายก็คือ วิดีโอหรือว่าความประทับใจที่โดนใจกรรมการเนี่ย ก็สามารถก็จะได้รับรางวัลที่เราไปถ่ายกันมาวันนั้นน่ะ ก็คือภาพของเราสองคนไม่ว่าจะเป็นเพิร์ธหรือว่าแปลนพร้อมลายเซ็นกันไปเลยครับผม ซึ่งรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยเริ่มเล่นได้ตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคมจนถึง 27 เมษายนนะครับผม โดยจะประกาศผู้ได้รับรางวัลทุกๆ สัปดาห์ สัปดาห์ละ 2 ท่านนะฮะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Official Twitter ของ Samsung Thailand ได้เลยนะครับผม ใช่ครับ ก็อยากให้มาร่วมเล่นกันเยอะๆนะฮะ เพราะว่าเอาจริงๆก็คือได้ท่านได้ภาพปุ๊บ แล้วก็ได้สนุกกับ เจ้าตัว Samsung Galaxy S22 Ultra นี้ด้วยครับผม
จริงๆครบนะ ผมชอบเนี่ยผมถือติดมือ นอนกอดได้นี่นอนกอดเลย
เฮ้ย
จริงๆ มันใช้ได้มันทำได้ทุกอย่าง
มันแทนหมอนข้างได้ด้วยนี่
เอาจริง <laughs> จริงชอบผมชอบมากแบบเขียนอะไรแบบบางทีนึกไม่ออกไง
ใช่
เสื้อเราบางทีไอเดียมันผุดขึ้นมา เห็นหน้าพี่แล้วอยากวาดรูปเลย
ก็วาดใส่เลยเนี่ย
จริงๆก็แต่งหน้าได้ด้วย
ฮะ ใช้แทนแปรงได้ด้วยเหรอ
เออกีตาร์อะไรนี่
โอ้ย
ล้อเล่นครับ อ่านคอมเมนต์
เนี่ยคือแบบ
เป็นไงโชว์อ่ะ
อยากให้ดูว่าแบบ เอ้ยใช้จริง ว่าแบบเอ้ยตอนนั้นเรา
อะไรวะเนี่ย
วาดของบท ให้รู้ว่า เอ้ย เราใช้จริงนะ
เอามาทำงานจริงๆได้ด้วย
เอามาทำงานจริงๆนะครับผม
ส่วนใหญ่ต้องถามทุกคนก่อนด้วยว่าตอนกลางคืนน่ะชอบไปถ่ายรูปที่ไหน
อืม
แล้วมีใครเคยเจอปัญหาแบบเวลาถ่ายรูปแล้วแบบเรียกว่าอะไรนะ
ภาพไม่ชัดภาพแตก
ภาพไม่ชัดเก็บความทรงจำไม่ได้บางทีแบบโอ้โหนานๆทีเออแบบ
เต็มเหรอ
<laughs> ไม่เต็มดิแบบเก็บแล้วแบบหน้าเบลอเลยเนี่ยอุตส่าห์แต่งหน้ามาซะสวยแต่ถ่ายทีไม่เห็นเลยหน้าแบนไปเลย
ถูกหน้าแบนไปเลย ภาพเบลอไปเลย
ภาพเบลอไปเลยเออประมาณนั้น ครับผม
ก็ลองพิมพ์มาบอกกันได้นะครับผมจะได้รู้
เนี่ยรออ่านอยู่ อันนี้อ่านว่า Oh my god
โอ้ my god Oh my god
อ่านเม้นต์ได้ยังคะ ได้เลยค่ะ
จะพูดอะไรลืมแล้วเนี่ย เจอ หน้าเบอร์หลังชัดไปเนี่ย
เออ เนี่ยให้ทุกคนลองพิมพ์มาว่าแบบชอบ ที่ไหนยังไง
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณพี่ฮะสวัสดีฮะ
แป๊บนึงนะไลฟ์งานอยู่
ของพี่เอาเครื่องเสียมา
พี่เอาสีเขียวมา
นี่
เนี่ยเอ้ยเอาใช่
สวยมาก ทุกคนชอบสีอะไรครับ
ก็ลองไปดูเลือกดูได้ตามช็อปมีหลายสีแล้วต้องบอกว่าสีทุกสีสวยทุกสีแน่นอนครับผม
อืม อย่างผมมาเลือกสีดำมาครับ
ไม่ปากกามันสีเดียวกันอยู่แล้ว
จะมีตามสีด้วยนะที่ผมเห็นนะ
มี
มีข้างล่างไงนี่จะเป็นสีดำ
อ๋อใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ย
นี่เท่
ทุกรายละเอียด
จริงอยากให้ทุกคนไปลองไง ลองไปสั่งลองไปซื้อกันดูได้
ถูกครับ
รับรองว่าไม่เสียใจแน่นอนครับดีมากๆนั่น ฟิลิปปินส์นี่ บาบูไฮ
มาบูไฮ
บาบูไฮ
ความจำเราดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่บาบูไฮนี่
เอาจริงๆนะถ้าสมมติว่าแบบตอนที่เราไปเอเชียทัวร์แล้วเรามีเจ้าเครื่องนี้นะโห
อ่า ครบแน่นอน
สนุกแน่นอนอ่ะ
เราไปนั่งแทนแฟนคลับแล้วให้แฟนคลับขึ้นไปบนเวที
ใช่แล้วเราก็ซูมดูเพลินเลยอะให้แฟนคลับร้องเพลงด้วย
ใช่สบายคราวนี้ เราก็ไป เอาไปชิวเลย
แล้วเรานั่งดู
แล้วเงินที่เขาจ้างเราไปร้องเพลงไงก็ให้เราเนี่ย
ก็ให้เรา
ให้แฟนคลับไปร้อง
ใช่
ดีแล้วนั่งถ่ายเลย
นั่งถ่าย
ไหลวะเนี่ย
พออยู่ด้วยกันแล้ว ก็ไหลไปเรื่อยเหมือนกันนะเราเนี่ย
ไหลลื่น จริงๆอ่ะมันมีอีกเยอะนะครับที่แบบอยากให้ทุกคนได้ลองกัน
ใช่ใช่ครับผม
ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูคลิปที่เราลงไว้ใน IG กันได้นะครับ
ความจริงเรื่องดีไซน์ก็เหมือนกันนะครับผมดีไซน์สวยจริงๆเนี่ยให้ดูเลยว่าแบบ
อืม
แล้วพอเปิดมาปุ๊บคือแบบ
นี่
ภาพมันกว้างจริงๆเฮ้ยมันได้ปะ
กล้องกับกล้องไหน
อ๋อมันได้เป็นบางแอป
อ๋อ
แต่แอปกล้องของเขาเนี่ยได้แน่นอนเลย นะเดี๋ยว ให้ดู
โอ้ยโปรไฟล์เราเป็นทองไง
ใช่เป็นทองเลย อันนี้เดี๋ยวให้เพิร์ทถือเดี๋ยวพี่เดินไปไกลๆ
อืม
แล้วบังคับให้ดู
นี่
อ่ะอันนี้ถ่ายด้วยนะ
เห็นหน้าพี่ด้วยไหนกลับกล้องนะ
ไม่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 
ได้ไหม เขาปากกายไม่ได้ออกมา ไอ้นี่น้ำใครอ่ะเฮ้ย ได้นะ เฮ้ย
ครับครับ
อ้าวผมถามพี่อ่ะ อืม One day walk วันนั้นก็หนุกนะจริงๆทั้งวันนะ
สนุก
แต่ไม่เหนื่อยนะจริงๆอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ ใครวะอีกเนี่ย
ไม่ใช่รถกูใช่ไหม
อยู่ดีๆเขาก็ฉลองให้เราเดี๋ยววันนี้ รู้
อ๋อวันนี้เนื่องจากวันอะไรอ่ะ
วันที่
อ๋อ
เปิดตัว แน่
เราเล่นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เห็นไหม
เห็น เห็นม่านเนี่ย
อภลสยังอากู นักัต ผมรักคุณฮะ
อืมคือคำแปล
พี่ ข่อย ข่อย ข่อยมักเจ้าฮะ
คอยฮักเจ้าหลาย
ข่อยให้เจ้า ลองพิมพ์มาบอกกันได้นะว่าชอบไปถ่ายรูปที่ไหนกัน
อ่าใช่ครับผม
เผื่อผมไม่ได้ตามไปถ่ายรูปบ้าง เพราะผมเชื่อว่า
เพราะว่าตอนกลางคืนน่ะเนาะมันมีที่แบบ
เออ
ที่ unseen สวยๆเยอะแยะไปหมดก็ลองแชร์กันดูครับผม
ถูกต้อง ในกรุงเทพจริงมีเยอะนะพี่
เยอะอย่างบ้านพี่อ่ะ
เยาวราชนะ บ้านพี่ฮะจริงให้แฟนคลับไปถ่ายได้นะ
อืม มึงมาว่าล่ะ
ในห้องน
โอ้โห
อน <laughs> แสงสวยด้วยนี่ใช่ไหม
สวยสวยครับ
นะ นี่ฮะ
ได้ข่าวว่าใช้ S Pen นี่ที่ตอนแบบตอนที่กำลังดูพวกบ้านใหม่ไม่ชอบตรงไหนก็วงไปให้เขาดู
อืม อ่า เออมันสำคัญนะเนี่ย
สำคัญ
ผมไปเลือกอันนี้ล่าสุดนะไปเลือกแบบพวกหินอ่อนเลยเนี่ย
อือหือก็คือ
ไปเลือกไฟ
ใช้ S Pen ชี้ให้เขาดูว่าแบบ
ใช่ เอาลงมา เซเบกเด้
อืม ไม่ใช่เอาอันนี้ <laughs> ไม่ใช่เอาดี
คือแบบเอารูปภาพมาวาดแบบนี้ครับอย่างเป็นแปลนบ้านเราก็สามารถแบบเลือกได้ว่าแบบเราจะย้ายของตรงนี้ไปยังไงจากสมัยก่อนเราใช้มืออะพี่เราไม่มีปากกาเนี่ย
ๆอือหือ
เวลาเราวงอะไรมันก็จะเละเทะหน่อยแต่พอเรามีปากกามันก็ คุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ครับ จุดยับยั้ง กติกาง่ายๆมากนะฮะก็คือถ่ายวิดีโอทดลองเครื่อง Samsung S22 เนี่ยแหละครับซีรีส์ที่ร้าน
ครับผม
Samsung Experience Store สาขาใดก็ได้นะครับโดยโชว์ฟีเจอร์เด็ดๆพร้อมบอกความประทับใจหลังได้ทดลองใช้ในแบบฉบับของคุณ
ครับ อือฮึ ครับผม
ความยาวไม่เกิน1นาที2นะฮะโพสต์วิดีโอของท่านไปยัง Twitter หรือว่า TikTok ส่วนตัวของท่านและเปิดโพสต์เป็นสาธารณะ
ครับ
3นะครับติด #Galaxy S22TH
อ่าฮะ
#
Galaxy S22 X Perth Plan นะครับผม
ครับผม
หรือว่า #Perth หรือ #Plan ก็ได้นะครับผม
ครับผมแล้วก็เลือกติด แฮชแท็กผมและพี่แปนนะถ้าใครอยากได้รูปอะไรแบบนี้
ใช่ ถ้าสมมติว่าอยากได้ลายเซ็นเพิร์ดก็ติด #Perth ตามไปด้วยถ้าผมอยากได้ลายเซ็นของแปลนก็ติด
อือฮึ
#แปลนตามไปด้วยครับผม
ครับผม4นะฮะก็คือวิดีโอและความประทับใจไหนที่โดนใจกรรมการที่สุด
อือฮึ
ก็จะได้รับรางวัลเพิร์หรือแปนไปอัดกรอบพร้อมลายเซ็น
ครับผมก็ ตัวอย่างก็คือสมมุติว่าใครอยากร่วมกิจกรรมเนี่ยก็คือไปทดลองใช้เครื่องใน
อ่า
Samsung S22 Series ที่ร้านนะครับผม
อือฮึ
ตามที่เพิร์ทบอกไปก็คือ Samsung Experience Store นะครับผมไม่ว่าจะสาขาใดก็ได้ใช่ไหม
ใช่
สมมติไปปุ๊บก็ถ่ายวิดีโอว่าแบบเฮ้ยเราชอบ
ฟีเจอร์ นี้
S Pen นะเพราะว่า S Pen มันสามารถนี่นี่นี่ได้
อ่า
S Pen ไม่ใช่แค่ปากกานะหรือว่าเนี่ยชอบระบบสั่งการของ S Pen มากเลยชอบระบบ Portrait หรือว่าชอบระบบแบบ AR Doodle อะไรพวกนี้
อ่า
ก็สามารถอธิบายมาว่าเหตุผลที่ชอบชอบเพราะอะไร
ใช้งานยังไงอะไรแบบนี้
ใช่แต่ความจริงอยู่ที่ความครีเอทีฟของแต่ละคนด้วยนะเพราะว่าอย่าลืมว่ามีกรรมการเลือก
อืม อย่างของพี่ที่แบบที่สุดเลยสำหรับพี่
อย่างพี่ชอบพี่รู้สึกว่าพี่ชอบ S Pen ที่สุด
คือแบบได้ใช้บ่อยที่สุด
ใช่เพราะว่าพี่รู้สึกว้าว
ของผมเนี่ยถ้าของผมนะของผมชอบกล้องเลน
อืม อ่า
เวลาซูมดูอะไรเนี่ยซูมแบบ
ดูอะไรดูอะไรเราดูอะไร
ถ่ายแบบพระจันทร์ไง เราแบบถ่ายพระจงพระจันทร์พระอาทิตย์เราไปออกกอง อ่านบทเลย
ถ่ายพระอาทิตย์ด้วย
ใช่พระอาทิตย์ด้วยแบบเอาแบบ
ครับผมใครแบบไปรอปีหน้านี่ไม่มีนะครับผม โดยจะประกาศผู้ได้รับรางวัลทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละ 2ท่านนะครับผมสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
อืม
Official Twitter Account ก็คือ Samsung Thailand นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับเพราะว่า อยากจะบอกว่ามันดีจริงๆแล้วก็อยากให้ได้รูปเราพร้อมลายเซ็นจริงๆนะครับผม
สุดๆต้องมีแล้วใช่ไหม
งั้นเราออกไปถ่ายรูปกันไหม
คนเอองั้นเราไปแล้วไหม
ไป
<laughs> ถ่ายกัน
ไม่มันจะได้รูปพลุด้วยไง
อ่า นี่จริงๆต้องมีแล้วจริงๆใครดูอยู่นะฮะไม่มีไม่ได้ต้องมีแล้วผมมาพูดขนาดนี้มันต้องแบบที่สุดแล้วอ่ะจริงๆอ่ะ
เผื่อทำพลุ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ซื้อได้แล้ว นะฮะทุกคน
ได้ครับงั้น
<laughs>
ครับผมงั้นเพิร์ธกับแปนขอตัวออกไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนดีกว่า
ได้เลยครับ
สำหรับใครก็อยากดูรายละเอียดกิจกรรมขอย้ำอีกทีนึงว่า
อ่า
Official Twitter Account นะครับผม Samsung Thailand นะครับผมสามารถเข้าไปดูได้เลย
อืม
สำหรับวันนี้เพิร์ธกับแปนขอลาไปก่อนนะครับผม
ใช่ครับไป follow กันได้เลยซัมซุงอ่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ